เพื่อไม่ให้ผมเบื่อเกมนี้ไปก่อน ฉะนั้นเราจะทำสิ่งที่เรียกว่า content โดยการพยายามลง hardcore ไปให้ wave ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งเซตที่ผมจัดมาก็ตามนี้เลย Pyro ทอง Commander Excel เออเดี๋ยว Ranger ไม่เกี่ยว อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะ ฟาร์มกับ เอ ซี อี ตามนี้ไปลงกันเถอะ โอเค เข้าเกมมาแล้ว ทีนี้ได้เวลาฟาร์ม เราจะฟาร์มก่อนแล้วค่อยมาวาง เอ ซี อี ทีหลัง ทีนี้ก็ skip ยาวๆไปเลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะอัปเกรด เอ ซี อี กัน เอ่อ ดูท่าน่าจะประมาทเกินไป ไม่เป็นไร ยังไม่ได้แย่มาก ลงฟาร์มไปก่อนก็ได้ อ่า นี่ไง เลเวลสองแล้ว ทีนี้ก็วางฟาร์มรัวๆเลย แล้วก็ skip ด้วยเพื่อความรวดเร็ว ผีมายังไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยไปก่อน โอเค หลังจากนั้นเราก็มาวางไพโลประมาณตรงนี้ แล้วก็อัปเกรด นี่เผาผีได้แล้ว เอาจริงมันเผาตั้งแต่เลเวลแรกได้แล้ว แต่มันเผาได้ดีกว่าตอนเลเวลสอง แล้วทีนี้ก็ F ก็อัพฟาร์มไปเลย เอาอัพผิดกรรม โอ้ใช่ เกือบลืมไปนะ วาง เอ ซี อี เพิ่ม โอเค ตอนนี้ไพโลก็เป็นเลเวลสามแล้วนะครับ ทีนี้ก็ปล่อยยาวแล้วครับ ฟาร์มไปยาวๆ วาง Commander เพื่อความอุ่นใจหน่อยดีกว่า โอเค ทีนี้ฟาร์มก็เลเวลสามครบหมดทุกอันแล้ว แล้วก็วางครบแล้วด้วย ฉะนั้นเราก็เก็บเงินวาง เอ ซี อี ยาวๆเลย ไม่สิ Excel ใช่ Excel Excel วางไว้ประมาณตรงนี้ แล้วก็อัปเกรด เจ๋ง ตอนนี้ Accelerator ของเราก็เลเวลสามแล้ว ทีนี้ก็เก็บอัพเลเวลสี่ไม่ก็วางเพิ่มเลยก็ได้ อ๋อใช่ ลืมบอกไปผมอัพเอ่อ Commander เป็นเลเวลหนึ่งแล้วนะ อัพ เอ ซี อี เป็นเลเวลสาม โอเค บอสตายแล้ว ทีนี้ก็ชิวๆ ใช่ไหม โอเค ชิว โอ้ มาแล้ว มาแล้ว เจ๋ง เลเวลสี่พอดีเลย จัดมา Shadow สูดเข้าไป ตูม ตาย โอเค Commander เลเวลสอง อืมฮึ wave ยี่สิบห้า โอเค Shadow สอง สามตัวนะจะยังไม่มา โอเค มาแล้ว งั้นก็ เอ ซี อี มา เลเวลอันนี้ไปเลย เตรียมวางอีกตัว แล้วก็เตรียมกด กดไปเลย มาดูกันสิว่าเราจะรอดหรือไม่ ว้าว เรารอดด้วย สุดจัด โอ้ ตัว แย่ละ แย่ละ เจ้า เจ้าตัววิ่งเร็วนี่มาแล้ว กดไปเลย โจมตี โอ้ เร้าใจเหลือเกิน เจ๋ง เลเวลสี่สองตัวแล้ว อุ๊ปส์ ตัววิ่งมันมาอีกแล้ว ไหวปะเนี่ย โอเค ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ โอ้ย เสียวเหลือเกิน กด Commander ไม่ได้ กด Commander ไม่ได้ โอเค แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้มีสองแล้ว skip โอเค กดปั๊บ วนได้แล้ว เอาไงต่อดี วาง Excel เพิ่มหรือวางหรืออัพ เครื่องบินให้ตันเลยดิ อัพให้ตันเลยก็แล้วกัน บัฟ ทันใช่ไหม โอเค ยังทันอยู่ เอาเผลอกดเหรอ แย่แล้ว โอเค เรายังรอดอยู่นะครับ ตอนนี้เวฟสามสิบเอ็ดแล้ว มาดูกันสิว่าเราจะรอดไปถึงเวฟที่เท่าไหร่ เราจะกด skip ไปเรื่อยๆ แบบไม่หยุด เอาบัฟดิ เออ เสียว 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 เครื่องบินตันแล้วตอนนี้ อัพ commander เพิ่มสักหน่อยดีกว่า ให้มัน buff ได้เร็วขึ้น โอเค ทีนี้วาง Excel เพิ่ม อ่า เจ้าคอนนี่มาอีกแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย โล่ที่มันเป็นรูปสี่สิบมันหมายความว่าไง บัฟ ดูสิ เราจะรอดหรือไม่ รอดหรือไม่รอด เจ้านี่ตายเร็วๆหน่อยเถอะ เออ เรียบร้อย อ่า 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 เอาแล้ว เอาแล้ว เกมมันเริ่มเล่นแล้ว บัฟต่อ โอเค สงสัยต้องอัพ commander ให้ตันละ น่าจะพอไหวอยู่ อ้าวกำกดผิด เผลอกด buff ก่อน ตายตายตาย เออ โอเค Grave Digger มาแล้ว ตอนนี้ wave สามสิบหกแล้ว อัพ Pyro ให้ตันไปเลย เออ ใช่ ลืมไปจะอัพ Commander ให้ตันก่อนนี้นะ เฮ้ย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  โอเค โอเค ยังรอด ยังรอด ยังรอดอยู่ โอเค Commander ตันแล้ว แล้วก็ buff เลย โจมตีมัน โอเค ตอนนี้น่าจะชิวๆอยู่ บอส ยังอีกไกล ไม่คุ้มเลยฮะตรงนี้ เอาเถอะช่างมัน เออ ลืม buff อ๋อ buff ไม่ได้ โดนแช่แข็ง โจมตี เออ skip ใกล้ถึง wave สี่สิบแล้ว โอ้ย เจ้าบอสนั่นอยู่ไหน เอาหายเหรอ อ๋อ อยู่นั่น กด buff ต่อเนื่องไปเลย โจมตีมันซะ บอสใกล้ถึงเราแล้ว บอสใกล้ถึงตัวเราแล้ว skip ต่อเพื่อความรวดเร็ว โอเคโอเคโอ้ย โดนบอส stun โอเค บอส เลือดน่าจะ ใกล้ อ่ะ เอ่ม เอาไงต่อดี โอ้ย โดน stun โอ้โห ยังไหวไหม ปั๊บ ยังทันไหม เฮ้ย ยังทันไหม อ่ะ ไม่ทัน ไม่รอด โอ้ย แพ้จนได้ มาถึง wave สี่สิบเอ็ด นั่นนะครับ <laughs> ได้ตั้ง แปดสิบสี่ เพชรเลยนะ โอเค ถือว่าช่วยให้แก้เบื่อได้อยู่กับการลงฟาร์มเอาตัว เอ่อ ตัวนั้นอะ เอ่อ ตัวใหม่ที่มันใช้ พันแปด เอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชม บาย